สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน เรามาต่อจากตอนที่แล้วกันครับ ณ กลางป่าลึกหลังจากใช้เวลาหลายสัปดาห์อย่างเปล่าประโยชน์ในการตามหาช้างเผือกที่ไม่เคยมีอยู่จริง สมิงทอจึงเริ่มตระหนักว่าตนเองได้ตกหลุมพรางของพญาทละเสียแล้ว ข่าวการยึดอำนาจของพญาทละในหงสาวดีได้แพร่มาถึงขบวนของพระองค์ เหล่าทหารและข้าราชบริพารที่ติดตามมาต่างพากันสับสนและสิ้นหวัง เมื่อสิ้นไร้หนทางที่จะกลับไปที่หงสาวดีเพื่อทวงคืนบัลลังก์ สมิงทอจึงตัดสินใจเดินทางหลบหนีไปยังเมืองเชียงใหม่ ด้วยความหวังที่จะพึ่งใบบุญของพ่อตาอีกคนหนึ่ง คือกษัตริย์แห่งเชียงใหม่ การเดินทางเป็นไปอย่างยากลำบาก จากกษัตริย์หงสาวดีผู้ยิ่งใหญ่ บัดนี้กลายเป็นเพียงผู้ลี้ภัยที่ต้องหนีหลบซ่อนเพราะวรกาย เมื่อเดินทางมาถึงเชียงใหม่ แม้จะได้รับการต้อนรับที่จากเชียงใหม่ แต่สมิงทอก็ยังคงไม่ปลอดภัย เพราะพญาทละได้สถาปนาตนเองเป็นกษัตริย์องค์ใหม่แห่งหงสาวดี และได้ส่งสารไปยังเมืองต่างๆ รวมถึงเชียงใหม่ที่สมิงทออยู่ กษัตริย์เชียงใหม่ได้ตัดสินพระทัยเพื่อไม่ให้เห็นว่าเป็นที่พักพิงแก่กบฏ พระเจ้าเชียงใหม่เลยแนะนำให้ไปพึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ สมิงทอจึงต้องระหักระเหินต่อไปยังกรุงศรีอยุธยา เพื่อขอพึ่งพระบรมโพธิสมภารของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ การมาถึงของสมิงทอก็สร้างความลำบากพระทัยให้แก่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเป็นอย่างยิ่ง พระองค์ก็ทรงไม่พอพระทัยที่สมิงทอเคยตีตนเสมอโดยการส่งสารมาขอพระราชธิดาในอดีต แต่ในขณะเดียวกันที่สมิงทอหนีร้อนมาพึ่งเย็น จะให้กลับไปตายก็ไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศจะทรงกระทำได้ ในชั้นต้น พระองค์จึงมีพระราชดำรัสให้จับสมิงทอจำคุกไว้ก่อน เพื่อรอดูสถานการณ์ ในที่สุดเมื่อพญาทละส่งสารมาขอตัวสมิงทอคืน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศตัดสินพระทัยที่จะไม่ส่งกษัตริย์ผู้ลี้ภัยกลับไปสู่ความตายที่หงสาวดี แต่เพื่อรักษาสัมพันธไมตรี พระองค์จึงทรงมีพระราชโองการให้เนรเทศสมิงทอไปยังเมืองกวางตุ้งของจีน เป็นการปิดฉากเรื่องราวของสมิงทอในหน้าประวัติศาสตร์อยุธยา และเป็นการเปิดฉากยุคสมัยแห่งการปกครองของพญาทละในหงสาวดีอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ได้กลายเป็นอีกหนึ่งบทเรียนแห่งอำนาจและความขัดแย้งที่ถูกจารึกไว้ในพงศาวดารแห่งอุษาคเนย์